สวัสดีค่ะ วันนี้โบการเกษตรจะพาท่านมา ทานขนมต้ม ซื้อมานะคะ เอ่อพี่เขาทำสดๆเลย จะเป็นไส้มะพร้าว และโบก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆของขนมต้มนะคะ ขนมต้มเนี่ย เขาบอกว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะ แล้วก็มีมาพร้อมกับศาสนาพราหมณ์ และลัทธิความเชื่อกับเทพเจ้า โดยเชื่อกันว่าพระพิฆเนศโปรดขนมนี้มาก ซึ่งครั้งหนึ่งสวยเข้าไปจนเต็มพุง เมื่อขี่ หนูกลับวิหารระหว่างทางหนูมาเจองูนะคะ แล้วก็ตกใจจึงหยุดทันที พระพิฆเนศตกหลังหนูพุงแตก พระพิฆเนศเสียดายขนมจึงกอบเข้าใส่พุงใหม่แล้วเอาซากงูที่ตีตายแล้วมาพันพุงไว้ แล้วจึงกลับวิมานไปนะคะ อันนี้โบค้น หลักฐานจากข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์วิพิ วิกิพีเดียนะคะ ถ้าใคร สนใจก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ แต่ในสมัยเนี้ยเราจะพบว่าขนมเนี่ยมีความสำคัญในพิธีการมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีการบวงสรวงเทวดา พิธีกรรมต่างๆ เช่นการยกเสาเอก การตั้งศาลพระภูมิ หรือประเพณีสู่ขอแต่โบราณในบางท้องที่ จะใช้ขนมต้มด้วยนะคะ ที่โบไปเนี่ยพี่เขาจะปั้นแล้วนะคะ เขาจะปั้นแล้วก็เอาไส้เข้าไว้ข้างในนี้แล้ว เขาบอกว่าเคล็ดลับที่จะทำให้ขนมอร่อยเนี่ย ไส้หรือที่ทำมาจากมะพร้าวเนี่ย เขาจะเลือกมะพร้าวที่ ไม่อ่อนเกินไปและก็ไม่แก่มากเกินไปนะคะ ก็คือเหมือนเขาเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกไหม แต่มากกว่าทึนทึกอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็ก็อธิบายไม่ถูกเนาะ <laughs> ตามความ ตามคำพูดของพี่เขานิดหนึ่งนะคะ คนขายแล้วเขาก็ เอ่อพอเขาปั้นเขาเอาใส่ไส้เข้าไปแล้วนะคะ และสำคัญขั้นตอนที่ยากเขาบอกว่าการเตรียมไส้ข้างในเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนานนิดนึงนะคะ ให้ไส้มันหอม และเอาขนมเนี่ย ไปต้มให้มันสุก จะรู้ได้อย่างไรว่าขนมต้มเนี่ยมันสุกแล้ว ก้อนขนมจะลอยขึ้นในน้ำนะคะ ที่น้ำที่ต้มนั่นเอง เขาจะใช้ไฟอ่อนๆในการต้มเพื่อให้ความร้อนทั่วถึงในเม็ดก้อนขนมทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็นำมาคลุกกับมะพร้าวที่เราเห็นนี้นะคะ และบางที่เขาก็จะอาจจะมีการเพิ่มน้ำตาลโรยให้เรานะคะ แต่โบคิดว่าอันนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ สำหรับช่องโบการเกษตรก็ขอแชร์ขนมไทยๆนะคะ หวังว่าท่านคงชอบคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป วันนี้โบก็ขอสวัสดีค่ะ